สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพรพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะ มาชมมาส่องพระนะครับมาพูดคุยกันเรื่องพระนะครับผมกันเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับน้องมาชมมาส่องนะครับ เป็น พระนะครับ หลวงพ่อเงินเนื้อดินนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับนี่นะครับ พิมพ์พัดยศนะเพื่อนๆพี่ๆนี่นะครับ ก็ผมดูเนื้อดินเก่าดีนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนี่ยดู นะครับ เนี่ย เพื่อนๆพี่ดูความเก่านะครับ ผมบอกตลอดว่าผมไม่ถนัดเนื้อดินนะครับ แต่องค์ผมก็พอมีเก็บบ้างนะครับในพระกู่ต่างๆที่ ผมดูเก่านะครับผมดูง่ายนะครับเนาะดูเพื่อนๆพี่ดูนะครับเห็นไหมครับ ความเก่าเขา มีนะครับเนาะผมดูเก่าเลยนะเพื่อนๆพี่นะครับเดี๋ยวผมจะมา พาชมพาส่องแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับเพื่อนๆพี่นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ก็นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ พระนะครับ หลวงพ่อเงินเนื้อดินพิมพ์พัดยศเนี่ยนะครับผมนะ ผม ดูแล้วผมเตะตาองค์นี้คืออะไรเพื่อนๆพี่นะครับนะเพื่อนๆพี่ดูเนื้อหาเขานั้นนะครับ เหมือนนะครับเนี่ย เหมือนอิฐมอญนะครับเนาะสูตรการสร้างเหมือนอิฐมอญเก่า ตามวัดเก่าต่างๆนะครับนะที่เราไปตามสุพรรณนะครับเนาะ ไปตามกำแพงเพชรนะครับเนาะไปตามอยุธยานะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เนี่ยนะครับมันเป็นสูตร การสร้างอิฐมอญเก่านะครับผมนะเห็นไหมครับ แล้วก็มีเห็นไหมครับมีแกบมีอะไรนะครับที่ คล้ายๆหลวงพ่อโหน่งเลยนะครับเนาะการสร้างนะครับเห็นไหมครับ ดูดีๆนะครับเนื้อหาเขาบางส่วนก็เหมือนหลวงพ่อโหน่งนะครับกับหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับเนาะ นี่นะครับ นะ เป็นดินเก่านะเพื่อนๆนะครับเนาะ ดินเก่าคืออย่างนี้นะครับเนาะดินใหม่นะครับดินใหม่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ผมเล่นพระเพื่อนพี่นะครับผมก็ไม่ได้เก่งหรอกผมก็โดนมาเพื่อนพี่นะครับเนาะ เราโดนมานะครับผมถึงบอกนะผมเช่าหมดนะครับเช่ามาแล้วเรามาศึกษานะครับเห็นไหมครับ ความต่างง่ายๆความเก่าความเห็นไหมครับ เนี่ย นะครับ นี่นะครับ ความต่างมันก็ต่างกันเยอะแยะแล้วนะครับพิมพ์ก็ต่างมันด้วยพี่นะครับเนาะนี่นะครับเห็นไหมครับ พิมพ์ต่างดูอะไรเอามาเรามาดูในหนังสือกันก่อนนะพี่นะครับจะได้แบบเปรียบเทียบพิมพ์นะครับนะ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ตุ๊บนะพี่นะครับเห็นไหมครับ พิมพ์อันนี้นะครับพิมพ์ก็ต่างเลยเห็นไหมครับเนื้อหาก็ต่างนะครับเนาะ ก็อย่างที่บอกนะครับเราไปเดินสนามเราไม่รู้หรอกคุณพี่นะครับเราดูนะครับเราดูแล้วเรา เหมือนเราไปทำข้อสอบนะครับเนาะซื้อมาโดนก็ช่างมันนะครับเป็นประสบการณ์ชีวิตนะครับผมนะ คนเล่นพระทุกคนนะครับเนาะต้องโดนพระเก๊อยู่แล้วนะครับเห็นไหมครับพิมพ์นะครับเนี่ยนะครับเนาะ ดูตรงนี้นะครับพิมพ์นะครับแต่ขอบเคิร์ฟนะครับ ก็ธรรมดาของพระการเลี่ยมพระสมัยก่อนนะเพื่อนพี่นะครับเนาะ ช่างบางคนก็ไม่ได้สนใจนะครับเลี่ยมกรอบ ฝนพระเพื่อที่จะเอาใส่กรอบให้ได้เพื่อนพี่นะครับสมัยก่อนนะครับ อย่าว่าแต่หลวงพ่อเงินพิมพ์นี้เลยนะครับพระสมเด็จหลายๆองค์ยังโดนฝนเลยนะครับพระที่เล่นหาสมัยก่อนชัดเจนยังโดนฝนเลยนะครับภาษาอะไรกับหลวงพ่อเงินพิมพ์พัดยศล่ะครับนะเพราะท่านดังเป็นรูปหล่อเพื่อนพี่นะครับโดนฝนมันก็ไม่แปลกนะเพื่อนพี่นะครับเนี่ย ดูอีกทีนะ เพื่อนพี่ดูความนะครับนะเห็นไหมครับความกระดำกระด่างของด้านหลังนะครับความดำกระด่างความเก่านะเนี่ยเห็นไหมครับ นี่นะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงนะอุ้ย อ๋อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะเพื่อนพี่นะพระพิมพ์นี้นะครับเพื่อนพี่ดูดีๆนะครับเขาเหมือน เขาลงอะไรแบบ ลงแบบรักษาสภาพนะเก่าๆเพื่อนพี่ดูนะดูด้านหน้าพระนะ นี่ยังพอมีเหลือนะครับเห็นไหมครับ มันคล้ายๆเป็นยางไม้เป็นชะแลกเป็นอะไรสักอย่างนะเดี๋ยวผมพาชมแต่ผมลงกล้องนะคุณพี่นะเห็นไหมครับ นี่นะครับเนาะเห็นไหมครับ เขาเหมือนมีการลงมาตั้งแต่สมัยนั้นนะคุณพี่นะเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับจะมีลงต่างๆนะเห็นไหมครับนี่องค์ดูนี้ก็ได้ นี่นะครับ เนี่ยองค์นี้ก็โดนฝนนะเห็นไหมครับคุณพี่ เนี่ยเขาเหมือนมีพยายามลง เหมือนจะเป็นยางไม้นะคุณพี่จะเป็นข้นๆนะครับข้นๆดูด้านหน้านะ เห็นไหมครับ นี่นะครับเนาะเราดูพิมพ์กันแล้วนะ นี่นะครับเนาะเห็นไหมครับก็มีความต่างนะคุณพี่นะครับ ก็ ผมคนหนึ่งนะที่ไม่อายนะคุณพี่นะครับที่เล่นพระมาแล้วโดนพระกงพระเกเราไม่อายกันนะครับเราบอกกันตรงๆนะครับนะ พอเล่นพระนะครับมันผมว่ามันต้องโดนทุกคนแหละนะครับพระเก๊นะครับ มันไม่มีใครรู้ทุกอย่างนะครับพี่นะครับ แต่บางคนก็ พอมาพูดว่าเขาโดนพระเก๊ก็จะจำแต่ที่ว่าเขาโดนพระเก๊นั่นแหละนะครับเอ้ยเคยโดนพระเก๊มาจะไม่ จะรู้จักแท้ได้ยังไงก็จะไปแบบ จะไป <laughs> คือจะไปเอาแต่ไอ้คำที่ว่าเขา พูดว่าเขาโดนพระเก๊นะมันมีนะผมว่ามันไม่แปลกมันไม่มีนะครับ คนเล่นพระนะครับมันก็ต้องโดนเก๊เป็นธรรมดามันไม่มีนะครับ เก๊เพื่อที่จะมาศึกษาว่าอ้าวเฮ้ยอันนี้มันไปส่องที่บ้านนะใครจะไปนั่งส่องตามแผงไปนั่งเหมือนอ่านหนังสือตามร้านหนังสือสมัยก่อนเลยครับพี่นะครับ เราชอบเราอะเอาไม่เป็นไรเราไปศึกษาเราก็มาศึกษาที่บ้านเนี่ยศึกษาไปศึกษามามันไม่ใช่เว้ยอย่างนี้เว้ยอ่ะแล้วเราพอเราไปเจออย่างเงี้ยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ความเก่ามันคนละเรื่องเลยนะเพื่อนพี่นะครับเนาะเห็นไหมครับเพราะเราโดนมาแล้วไงครับนะครับ ใช่ไหมครับนะครับ ก็ถึงบอกนะครับเนาะเล่นพระนะครับโดนเก๊เคยโดนเก๊มา มันไม่แปลกนะครับนะ คือมันดีด้วยที่เขากล้ายอมรับนะครับว่าโดนเก๊มานะครับบางคนก็เห็น เขาโดนเก๊ก็เอ้ยโดนเก๊ดูไม่เป็นโดนเก๊นะครับเนาะนะครับคนเราเพื่อนพี่นะครับ อย่าว่าแต่เล่นพระเลยนะโดนเก๊นะครับนะเพื่อนพี่นะครับ การใช้ชีวิตนะครับทุกๆคนมันก็มีผิดพลาดกันหมดแหละเพื่อนพี่นะครับ ถ้ามันไม่มีผิดพลาดมันคง อุ้ยประสบความสำเร็จกันหมดทุกคนแล้วเพื่อนพี่นะครับมันถ้าใครไม่ก้าวพลาดนะครับลงทุนอะไรไม่ก้าวพลาด รวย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 อย่างเดียวมันไม่มี ผมว่าต้องเป็นระดับสุลต่านนะครับมันต้องรวยมันไม่พี่นะมันต้องแบบอะไรก็ประสบความสำเร็จในชีวิตหมดนะครับมันต้องแบบ รวยมากๆนะครับมันไม่มีเวลาถ้าคนประสบความสำเร็จอย่างนั้นนะครับจิตใจมันไม่แบบ มันไม่มีเวลามาสนใจคนอื่นหรอก <laughs> ไม่มีนะครับเพราะเขาทำอะไรก็ประสบความสำเร็จหัวเขาก็จะคิดแต่โครงการต่างๆนะไม่มีนะครับถูกไหมครับนะครับมันก็แค่นั้นเองนะไม่มีนะครับ ผมกลับมองว่าเล่นพระนะครับเนาะมันก็ โดนบ้างเก๊บ้างก็บอกกันตรงๆแบบลูกผู้ชายนะไม่มีนะครับเนาะ นะครับก็แค่นั้นเองนะครับผมก็คนนึงนะครับเนาะเล่นพระมันก็โดนมานะครับเนาะ นะครับแล้วก็เอาพระเนี่ยมาเป็นประสบการณ์นะครับเนาะก็ เห็นไหมครับดูความเก่านะครับผมเห็นไหมครับ เนื้อหามันคนละเรื่องนะครับเพราะเรา ไอ้นี่มานะเราไม่ได้ศึกษาบางทีอะพี่นะครับมันไม่ได้สายเราอะไรเราแล้วเราแบบไปเจออย่างเงี้ยไปเจอแบบ ไปเจอมาเราก็ไม่ได้รู้เราคือเราไม่ได้ถนัดเราก็ไม่ได้แม่นพิมพ์นะครับ เราไม่ได้แม่นพิมพ์แล้วไปเจอพวก นิยายนะพี่นะไปเจอนิยายของคนขายอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะมันอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนี้นะครับ ถูกไหมครับนะครับแล้วเราก็ แบบเรายังไม่เจนนะพี่นะครับเราก็ไม่เป็นไรนะครับบางทีก็เหมือนช่วยกันนะครับเอาไม่เป็นไรนะครับเอามา นี่นะครับแล้วพอเรามาศึกษามันไม่ใช่เราก็ไม่เป็นไรเราเก็บไว้นะครับ แล้วพอเห็นไหมครับมันก็ พาไปหาอีกอย่างหนึ่งนะเห็นไหมครับดูความเก่านะครับเนื้อหายังอิดมอเลยนะครับ มาลงกล้องกันนะพี่นะครับ ผมก็นะเพื่อนๆพี่ๆนะครับเดี๋ยว ผมเอากล้อง <laughs> ผมเอากล้องสองภาพวางไว้ไหนไม่มี นะครับ ก็นะครับเนาะเพื่อนพี่นะครับก็ เหมือนเดิมนะเพื่อนพี่นะครับ เมื่อกี้ก็นั่งส่องอยู่นะเพื่อนพี่นะครับส่องอยู่แบบพอดีพระองค์นี้เขา เลี่ยมกรอบมานะครับเพื่อนพี่นะครับผมก็เพิ่งได้แกะกรอบเมื่อกี้แหละนะครับผมก็เลยเพิ่งได้ส่องเหมือนกันนะครับ ก็เอ๊ะก็ไปวางไว้ไหนก็ไม่รู้เดี๋ยว แป๊บนึงนะครับเดี๋ยว ผมว่าอยู่นี่แหละไม่ได้ไปไหนเลยนะครับไม่ได้ลุกไปไหนเลยนะครับเดี๋ยว ผมขอหาแป๊บนึงนะครับเพื่อนพี่นะครับ ก็มาครับเพื่อนพี่นะครับเจอแล้วนะครับ ซุกไว้เหมือนเดิมนะเพื่อนพี่นะครับสไตล์แบบ ขี้หลงขี้ลืมนะครับมาครับเพื่อนพี่นะครับ นี่นะ เพื่อนพี่ดูตรงหน้าท่านนะครับที่ผมบอกอะนะครับ เหมือนการลง ไอ้ลักยางไม้นะครับเนาะรักษาสภาพมาแต่เดิมนะครับ เนี่ยจะเป็นเหมือน เมือกเมือกนะครับเนาะเขาเรียกว่าอะไรนะครับผมก็ไม่รู้นะแต่เขามีนะเว้ยนะครับเนาะเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับดูนะครับเขาจะเป็นสีอ่อนๆนะครับเห็นไหมครับ เขาจะมีการลงไว้ตั้งแต่ โบราณนะครับแต่อย่างบอกนะครับเนาะก็อย่างที่บอกนะครับพระองค์นี้เขาโดนฝนนะครับนะเห็นไหมครับ นี่ ฝนไม่พอนะครับเหมือนมี เห็นไหมครับพี่ เหมือนมีกรอบบังคับด้วยนะครับเนี่ย เหมือนเลี่ยมโชว์หน้าพี่นะครับเห็นไหมครับ เลี่ยมโชว์หน้าด้านนี้ก็เลยเห็นไหมครับ มีการ ผิวเปิดนะครับ นี่นะครับเขามี ผิวเปิดนะเพื่อนพี่ๆนะครับเนาะเพราะเขา เป็นเหตุเป็นผลนะเพื่อนพี่ๆดูขอบนะครับเห็นไหมครับ ฝนเก่านะเพื่อนพี่ๆนะครับเนาะถ้าจะฝนนะครับต้องดูให้ฝนเก่านะครับเหมือนรอยตะไบอะนะครับนะเขาฝนเขาเลี่ยมเปิดหน้าปุ๊บเห็นไหมครับ ข้างหน้าเขาเปิดนะครับ ข้างหน้าเขาผิวผ้าเขาเปิดนะครับแต่เขายังมีเห็นไหมครับนะตรงพัดยศตรงหน้าท่านนะครับ ยังเป็นแบบ เหมือนลักยางไม้เก่าอะนะครับเนาะยังมีนะครับเนี่ย เขาเลี่ยมเห็นไหมครับรอยจับขอบนะครับเห็นไหมครับ เลี่ยมเปิดหน้านะครับเนาะเขาเลยฝนเงี้ยครับนะครับเห็นไหมครับ ดูตรงเนี้ยใต้ฐานนะครับเนี่ยนี่ครับ แบบบีบนะครับเหมือนเปิดหน้าบีบ กดพระไว้นะครับเนาะไม่ให้พระหลุดนะครับเนี่ยนะครับ เนี่ย นะครับ ก็ อะไรมากมายนะเพื่อนพี่นะครับภาษาอะไรกับหลวงพ่อเงินเนื้อดินนะครับเพราะท่านพระท่านแพงพระโลหะนะครับ เขาก็แบบฝนนะเพื่อนพี่นะครับเห็นกรอบสวยๆฝนใส่ยัดใส่นะครับขนาดพระสมเด็จนะครับเล่นหากันมาตั้งนานยังมีบางองค์ยังฝนซะแบบ นะครับก็งงว่าโอ้โห ช่างเลี่ยมพระโบราณโหดนะเพื่อนพี่นะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับด้านหลังยังพอมีนะครับที่บอกเมื่อกี้นะครับ เหมือนยางไม้นะครับ นี่นะครับดูความเก่านะครับ เนี่ยดูเพื่อนๆพี่ดูดีนะครับผมคิดพระถึงพระหลวงพ่อปาเลยนะครับกับหลวงพ่อโหน่งนะครับ ดูเม็ดแกบนะไม่มีนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับ ก็คือตามประวัติพระหลวงพ่อเงินจะแก่กว่าจะเก่ากว่าสององค์นั้นนะครับแต่ เนื้อหาไปทางเดียวกันไงเพื่อนๆพี่นะครับไปทางเดียวกันไงครับ นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย ดูพระเห็นไหมครับ พระเก๊ที่เห็นไหมครับ เนี่ย คนละเรื่องใช่ไหมครับ พิมพ์ก็คนละเรื่องนะครับนะพิมพ์ก็คนละเรื่องแล้วก็เนื้อหาก็คนละเรื่องนะครับนะ แล้วก็เรามาดูตรงที่ เขากระเทาะบ้างนะครับนี่นะครับ ข้างในก็เก่านะครับ เหมือน อารมณ์เหมือนอิฐมอนนะเพื่อนๆพี่นะครับอิฐมอนตามวัดเก่านะครับเนาะ ตามอยุธยาสุโขทัยกำแพงนะครับเนาะสุพรรณอะไรเงี้ยนะครับคล้ายๆอิฐมอนนะครับ นี่นะ เขาฝนเป็นพักเลยนะครับเห็นไหมครับเป็นพักไว้ให้แบบ กรอบผ้ายึดนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับ แล้วก็ดูเพื่อนๆพี่ดูลาดินนะครับเห็นไหมครับลืมให้ดูนะครับลาดินนะครับ เม็ดแกบนะครับเห็นไหมครับลาดินเม็ดแกบนะครับ แล้วก็ความนี่ ความคลาสสิกของนะครับ พระเนื้อดินเผาเก่านะครับตรงนี้โดนไฟเยอะตรงนี้โดนไฟน้อยนะครับเขาเรียกนะครับ นี่เห็นไหมครับ นะ เข้มอ่อนนะครับแล้วก็มี ผมเรียกว่าลักยางไม้แล้วกันนะเพื่อนๆนะครับเห็นไหมครับ เพราะดูเป็น เหมือนแบบ ลงมาตั้งแต่ต้นนะครับการรักษาสภาพพระของยุคนั้นนะครับดูตรงหน้าท่านนะครับจะชัดหน่อยนะครับ นี่นะครับ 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 ก็โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับขอฝากเพื่อนๆพี่นะครับช่วยกดติดตามช่องนะครับกดไลค์คลิป ให้ผมกันด้วยนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ